ค่ะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางโค้งสุดท้ายของพ่อเมานะคะพ่อเมาโค้งสุดท้ายนะคะ เข้ามาแล้วสองงวดซ้อนนะคะ งวดนี้โค้งสุดท้ายชี้ให้แล้วนะคะ เป็นเลข3ตัวจะออกคู่นี้คู่นี้นะคะ จะออกคู่ใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ เด้อพ่อคนพิเศษ พ่อเมาคนพิเศษ
จำได้บ่ผู้ใดนี่ เมา
มาจอดจอดจอด
ผู้ใดนี่จำได้บ่นี่
นั่งทา พ่ออีหลีพี่น้องเอ้ยมาตามโค้งสุดท้ายของพ่อเมา มาอีหลีพ่อปันนัดไว้
จำได้บ่นี่ผู้ใด บ่ให้ฟังแน่ผู้ใดจำได้บ่นี่
ตามพ่อเมาโค้งสุดท้ายถีบจักรยานมาเลยแม่มื้อนี้หนาวนุ่งเสื้อสี่โตพี่น้อง <laughs> สามโตสี่โตนั่งนั่งนั่งพ่อไปไสมา
โอ้ยมันได้ น่าได้บัน
เอาอุ้มน้องมึง
ได้ตะวัน
ไปตัดอ้อยไสมามื้อนี้ได้ตัดอ้อยบ่
ไปอัน เสียหุ่นเสียอัน
เขาเจ้าจ้างบ่ค่ะ
ต้นศาสตร์
บ่ให้ฟังแน่แม่นผู้ใดนั่งอยืน
เพิ่นบ่จักดอก
เอาคันจำได้เอา
เออ
ผู้ใดเอาคันจำได้
ครับลืม
ลืมแล้ว <laughs> จำนนทิยาบ่ได้ลืมแล้ว
เออ เออ
เออนนทิยา <laughs> ตามโค้งสุดท้ายเด้อบัดนี้พ่อ
เออ
สามคู่คือเก่าเน้นคู่หนึ่งเด้อพ่อเด้อโค้งสุดท้ายงวดวันที่2 มกราคม 2568เนี่ยสิออกตัวใดเลข
เออ
นี่มันยังเต็มถุงผ้าเลยน่ะ
ครับเสีย
ใจ
ผู้ใดให้เสื้อผ้ามาพ่อ
บ่ได้จัก
บ้านซัก
ใจมันมีเสียที่นู่นที่ยากเลย
นุ่งเป็ดทั้งนั้นนี่ ผมไป
ไประเบิด
กินไปเขากินไปกินแล้ว
กินแล้ว
กินข้าวกับหยัง
กับเบิ่นเขากองกับไข่ดาว
ถ้าเพิ่น บ่แม่นวันพระวันโกนเพิ่นสิเว้ารู้เรื่องทุกอย่างเด้อพี่น้อง ถ้าเป็นวันธรรมดาแบบนี้เว้าถามได้ตอบได้หมด
ได้เด้งที่
ได้โค้งสุดท้ายแล้วพ่อ
อัน
สิออกตัวใดบัดนี้โค้ง
ฉันไปทาน
อยู่พุ่นเลยอยู่เหลี่ยมพุ่นหนูบ่ได้เอามาหนูจำบ่ได้ดอก เอ้ามันสิออกตัวใดบัดนี้โค้งสุดท้ายแล้วฝันดีบ่
เพื่อได้ฝัน
บ่ทันได้ฝันก็เอาเลขสูตรคือเก่านั่นล่ะพ่อให้สามคู่มันก็ออกคู่หนึ่งงวดว่าหันให้สองให้สามคู่ออกสองคู่เลยแต่ว่ามันอยู่หัวอยู่ท้ายเฉยๆ
เออ เออ
ให้ 365 มันก็ออก 36เนาะ
ที่โตว่ากันเลข 3 7 4 5 7 6 7
เพิ่นให้374 375กับอีหยังนี่น่ะ
7 4 7 4 7 7 5 4
หัวยังจำได้ดีเลย
เนี่ยเพิ่นจำได้หมด
7 5 3
นะจำได้เบิดอู้สุดยอด
เออ
เอ้าบัดนี้โค้งสุดท้ายตัวใดพ่อบัดนี้
เอาตัวเก่าปะ เอาตัว
เอาโตมันจะออกพ่อโตที่มันจะออกเลยเอา
เอา
บนคือเก่านั่นน่ะเข้าบนสองงวดแล้วพี่น้องงวด ที่ออก43กับเข้าบนงวดที่ผ่านมานี่63กับเข้าบนเพิ่นให้ 354บ่แม่นเพิ่นให้
เออ 6
365บ่มันจะออก36แล้วก็
3 6 5
365 กับ 364บอกกันค่ะ
6 5 6 6 5 6 5 3ก็ได้6 5 3บ่ คือเอา6 5 6คือเอา6 6 6
เอาตัวที่มันจะออก <coughs> เอาแท้แล้วหนูจะเขียนแล้วได้ป่ะนี่ตัวใดพ่อ
เอา6 6 5 3ก็ได้เหรอ
6 5 3
โอ้6 5 3ก็6 5 3 6 7 6
6 7 6
เออ
ไปเชียงรถเลข
อีกคู่นึงบ่เนี่ยเอาแค่สามคู่
แล้วก็
คู่นึง
5 5 5 4 7ได้
แม่เพิ่นบ่ลืมได้ตัวนี้5
5 5 4 7
5 4 7บัดนี้นนทิยาจะให้พ่อเมาเป็นคนซี่ได้ป่ะเนี่ย
เออ
จะให้ซี่ว่าคู่ใดที่มันจะออกพ่อเมาจะซี่ถือคู่สองงวดแล้ว
6 6 5 3 6 5 3 6 7 5 6 7 6
มี653 676แล้วก็
5 4 7
547
6 5 เออไม่ได้
เหมือนแล้วมันบ่เอาบัดนี้ซี่บัดนี้สิออกตัวใด เอาวางลงวางลงหนูถือกล่องอยู่ อ่ะซี่ตัวใดสิออก
6 5 3 6 5 3 6 7 6
จ้า
5 4 7
คู่ใดจะออก
6 5 3นี่นะ
653บ่สิออก
เออ6 5 3 6 7 6 5 4 7 2 มกราคม
2 มกราคมมาแล้วพ่อ
68
พ.ศ. 68ตัวใดออกแท้
ก็สามหลักนี่เนาะ ก็สามหลัก
ก็สามลักอยู่ออกลักใดออกคู่ใด
6 5 3
โอเค
เออ
653มันบ่
6 เออ6 5 3
ออก653เด้อพี่น้องเดี๋ยวนนทิยาจะวงให้ เพิ่นว่ามันจะออกคู่นี้นะคะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ว่าจังซี่ล่ะมันเป็น3 3 3 3 6 4หรือ3อีหยังน่ะมันเลยออก63แหมก็หนูบ่ได้ตัดให้ FC แหม บ่ได้ตัดให้ แล้วงวดนี้เพิ่นว่าจังซี่สิบ่ได้ตัดให้บ่ เดี๋ยวสิลองตัดเบิ่งเด้อพี่น้องมันสิตัดได้65
เออชัดเบิ่ง
63แล้วก็53
เออที่แบงค์ท่านน่ะ
เพิ่นเว้ารู้เรื่อง <laughs> ตัดถึงมันบ่ตัดแบบนี้
เออตัดท่านน่ะ เออ เออตัดแบงค์ท่านน่ะ ตัดออกกันอันนู้นตัวแล้วเขาตัดออกนะ
เป็นคู่เป็นคู่เลยฮะพี่น้อง
ตัดออกซื้อ ตัดออกซื้อมันถืออยู่
เพิ่นบอกสามคู่เพิ่นว่าตัดออกซื้อมันจะถือกอยู่ เลขเพิ่นบอกมาสามคู่653 676แล้วก็547ให้นนทิยาเพิ่นบอกว่าเลขจะออกคู่นี้คือ653ตัดให้65 63 53นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโค้งสุดท้ายของพ่อเมานะคะ งวดวันที่2 มกราคม 2568บอกให้แล้วซี่ให้แล้วซี่653นะคะ คนนี้ยังออกมาบัดนี้เต็มกระเป๋าเลย โอ้ยสิสูบยายาสูบซะ
ว่า
มันจะเข้าสูบลมมันมาทางเพิ่น
หนูแพ้ยาสูบ
เนี่ย
สูบยาเนี่ย
นะคะเพิ่นบอกสามคู่653
สูบอยู่ใต้ร่มสันตัว
ปุ๋ยบ่ซื้อเลขบ่
676 547นะคะเพิ่นบอกว่าตัวที่มันจะออกเพิ่นสี่หายคือ
บ่ซื้อน้ำเพิ่น
653นะคะนนทิยาตัดให้ 65 63 53นะคะ
บ่ซื้อบ่เลี้ยงเบิ่ง เลี้ยงเบิ่งเลข เลขตัวแรกเพิ่นเลี้ยงออกนะ เลี้ยงครัว
งวดนั้นเพิ่นให้543มันก็ออก43เพิ่นสี่คู่543มันจะให้งวดละสามคู่ งวดที่ผ่านมาถ้าจำบ่ผิดมันเป็น6 6 4ไอ้อิหยังที่มันออก653อิหยังเพิ่นสี่บอกเนาะ มัน653บ่บ่ได้ออก63มันนะ
63ถึง
งวดที่ผ่านมา
63 กับ32บ่
แม่นหากเฮาตัดออกมามันสิถูก
กับ 747 กับหยังก็อีกอันนึง
มันสิถูก
63กับ 32อันล่างไหม บน63ล่าง32
ช่วงนี้นอนหนาวๆบ่ฝันเลยบ่พ่อ
บัว
หนาวบ่
หนาวอยู่
เสื้อเพิ่นเอาให้หลายๆพ่อไปใส่เบิดพ่อคือบ่เอามานุ่ง
หนาว เอาไป นี่กินหมดอ่ะเกี่ยว
ให้ FC โชคดีนำเด้อ
นะ
พ่อเมา เดี๋ยวเพิ่นขนใส่เขาอีกแล้วขนเขาอีกแล้วพี่น้อง
อืม
แสดงว่ามื้อนี้ มันบ่แม่นวันพระวันโกนเนาะเพิ่นเว้ารู้เรื่องถ้าเป็นวันพระวันโกนเพิ่นเว้าบ่ค่อยรู้เรื่องปานใดปกติ พ่อเมาอายุเท่าใดแล้ว
อายุได้61ครับ
ป๊าดจำแม่นแท้
61เนี่ยพศ 2506
61พ.ศ.เท่าใด
ลองถามมึงดูหูจักบ่ผู้นี้ว่าซั่น
เกิดพ.ศ. 2506อายุ61 ถือว่า
2506 61
ถือ ป๊าดสุดยอดพี่น้องมื้อนี้บ่แม่นวันโกนวันพระเพิ่นจำได้หมดตัวบ่ได้
อืม
ลองถามมึงดูหูจักบ่ผู้นี้ว่าซั่น
เออ
นั่งอยู่นั่นผู้ใดซื้อวางใดพ่อ
เอาที่ท่าน
สุดยอดสุดยอดจำได้หมด
จำได้เห็นเนาะ
ชื่อจริงชื่อว่าจังไดพ่อชื่อพ่อน่ะ
คือผม
จ้า
คือ มันท้องสีเสมอ วันทองสีเสมอ
วันทองสีเสมอ
ครับ
โอ้สุดยอดจำได้เบิด ตอนนี้อยู่บ้านเลขที่หยังพ่อ
ที่92หมู่8อยู่ ขึ้น
อยู่
อยู่หมู่บ้านหนองรังนี่นะ หนองรังเจ้าหนองรัง
แม่นค่ะให้ตอนนี้พ่ออาศัยอยู่กับไผ
อยู่กับยายดวงครับเฒ่าเปียถึงน้อย
ป๊าดจำได้หมดพี่น้องสิ่งที่พูดมาเป็นเรื่องจริงทั้งหมดป๊าดพ่อเมาคือสุดยอดแต่ให้
กับยายดวง
FC โชคดีนำเด้องวดแรกของปี68พ่อเมา
ครับ
นั่นมันบอกว่าครับพี่น้องอ้าวสรุปแนวทางของพ่อเมาโค้งสุดท้ายนะคะงวดวันที่2มกราคม2568เพิ่นให้563 676 547นะคะแล้วเพิ่นก็ซี้ว่าตัวที่มันจะออกคือ563ที่นนทิยาวงไว้ตัดให้65 63 53นะคะ
5 6 3 5 3เอ้ย
ถือว่า 65
ว่าคือจับคู่
หนูตัดให้แล้ว65
เลขสอง
63 53เพราะว่าพ่อซี้ว่าตัวที่มันจะออกคือคู่ที่ 653ตัดสองตัวถึงแน่นอนแมันบ่
ชื่อ สองตัวนะ ว่าถ้าสองตัวเลขคู่เลข อะไรด้วยลักสิบนะ
ถ้ามันถูกนี่มันจะออกบนหรือออกล่างเลขคู่เนี่ย
ถ้าหกตัวนี่มันมีหลักร้อยสามตัวนี่หลักร้อยแต่ว่าสองตัวมันหลักสิบ มันคือหลักสิบคือสองตัวก็ได้
ให้ FC โชคดีใส่ปีใหม่เด้อพ่อเมาเด้อ
เจ้า
นะคะ
วัน 63ถือได้มันก็6,000จริง
บ่ได้
ก็ถือได้ชุดไว้จริง
<laughs> จะไปถึงนางยี่นี่บ่ซื้อเลขจักคน แต่ FC แหละบอกให้มาตามพ่อเมาบ่รู้ว่า FC โชคดีบ่นะ
คือว่าได้บัวเชื่อน้ำเจ้าได้4,000มาสิ
จ้า
ไอ้บัวว่ามันแต่เงินมันถือได้4,000ว่าซั่นนั่น คือถือเสียงเจ้าบ่ เพราะว่าตัวถือ4,000
อ้าวให้ FC โชคดีกับแนวทางของพ่อเมานะคะ